มายากลน่ะกลายเป็นสิ่งที่ไม่จริงอ่ะแต่ของคุณน่ะกลายเป็นของจริง
ไอ้ปีศาจ
กูไม่เชื่อเรื่องผี
รู้สึกว่ามีอะไรมาโดนถูกป่ะครับ
แล้วก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่ามันเกิดยังไงหรือเขามีกลหรือมีเทคนิคอะไรยังไง
การหลอกที่ง่ายที่สุดเรื่องในโลกคือการหลอกให้คนคิดว่าเขาจะรวย password เอ ที เอ็ม ดีกว่า พี่ทำมือแบบนี้เลยครับ
ห้าหกเจ็ดแปด
โอเค ลงมือให้พี่โยนนะครับ
บอกแล้ว
บอกผ่านกระดานนี้
บอกผ่านกระดานนี้
ผมนะครับจะคัดรูปภาพเฉพาะที่เหลือโอเคโฟกัสที่เหรียญนะครับโอเคโฟกัสที่เหรียญนะครับโฟกัสที่เหรียญครับโอเคห้ามเอาแก้ออกนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นห้ามเอาแก้ออกครับโอเคโอเคครับเฮ้ยเฮ้ยครับ
อะไรอะ
พี่อะไร อันนี้ผมขออันสุดท้ายจริงๆอันนี้
ทำไมไม่เล่นเกมนี้คนอื่นกูกลัวผี
ทำให้มันง่ายขึ้น
อะไร อะไร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Trick Track Tour อี พี ที่สองครับด้วยผมคนเดิมนะครับ เก่งทักซิโดนะครับแม่หลังจากที่ อี พี แรกนะครับ ถูกปล่อยออกไปนะครับ ก็มีคนถามไถ่ถึง อี พี ที่สองกันอย่างท่วมท้นเลยนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะออกมา เราก็ไม่ปล่อยให้ท่านรอนานจนเกินไปนะครับ อี พี ที่สองนั้นไซส์ก็เลยมาปรากฏณตอนนี้นะครับแหมเปิดหัวมานะครับ คนคนนี้น่ากลัว คนที่เราจะไปหาอยู่เนี่ย เรียกว่าเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาอีกแล้วนะครับ เคยธรรมดาที่ไหนรายการนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาเป็น mentalist คืออะไร mentalist ผมไปเปิดดิกดูก็เอ๊ะเขาบอกว่าเป็นนักอ่านใจนักจิต จิตนะ ไม่ใช่จิตวิทยา หรือนักจิตวิทยา หรือเขาเป็นโรคจิตโอ้ไม่ใช่นะฮะคนนี้จะเป็นคนอื่นใดไปไม่ได้ นอกจากคนนี้ครับ คุณเต้ปิยพงษ์แหมด้วยบุคลิกเขาแล้วครับ ที่ทำให้กรรมการ Thailand Got Talent เนี่ยหงายหลังเงือบไปเลยนะครับ เพราะคิดว่ามันไม่ใช่คน
ไอ้ปีศาจ
กูไม่เชื่อเรื่องผี
แล้วด้วยคลิปนี้เองนะครับ สร้างปรากฏการณ์ สิบ ล้านวิว ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ ส่งผลให้เขาเนี่ยเป็นที่โจษจันเอ้ยเป็นที่โด่งดังนะครับ เพียงชั่วข้ามคืนเลยนะครับ เขาเลี้ยงลูกกอกไว้หรือเปล่า หรือว่าเขาเลี้ยงกุมารทองทำไมถึงมีการสะกิดหลังกระตุกคอเสื้อ หรือเขามีมือที่สามหรือเขาเป็นมือที่สามใครอันนี้เราก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆแล้วไซถึงขนาดต้อมยุทธเลิศเนี่ย เอ่ยปากออกมาว่ามายากลของเขาเนี่ย มันคือของจริง โอ้โห นั่นหมายความว่าอะไรนะครับ เขาเชื่อทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง หรือพูดง่ายๆ รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก นะครับ เรียกว่าสมบทบาทเลยก็ว่าได้ คำพูดนี้นะครับ หลุดออกมาจากปาก ต้อมยุทธเลิศเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นผู้กำกับระดับมือพิการ เฮ้ย ระดับมือพระการนะครับ ซึ่งผ่านผลงานเรียกว่านักแสดงชั้นแนวหน้าเนี่ย ทั่วฟ้าเมืองไทยมามากมายหลากหลายชีวิต หรือว่าเขาไม่เชื่อว่าไอ้สิ่งที่เต้ปิยพงษ์เนี่ยกระทำอยู่นั้นเนี่ยมันคือการแสดง ทีนี้เราก็จะไปพิสูจน์กันให้เห็นจะๆเลยนะฮะ วันนี้ว่า มันเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องหลอก เป็นหมอกจางๆหรือว่าเป็นควัน ซึ่งสองอย่างนี้มันคล้ายกันจนเราไม่อาจจะรู้ หากจะถามใครๆดูเนี่ยว่ามันเป็นดังหมอกหรือควัน Tuxedo Rumpun อีกแล้วนะครับ และบางคราวเธอเป็นควัน ฉันจะเตรียมใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวก็เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ใกล้จะถึงแล้วถึงแล้วนะครับ บ้านเต้ปิยพงษ์นะฮะ ไม่ใช่ อันนี้ศาลพระภูมินะฮะ เขาไม่ได้สถิตอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวผมแอบย่องเข้าไปนะครับ ทำไมดูวังเวงจัง ชิบหายแล้วผมว่าตอน
ที่ไหนครับ
รถที่จอดอยู่นี่
Don't judge me. I just wish he knew.
เอ๊ะทำไมพาพี่มากินตรงนี้มันมองไม่เหมือนร้านอาหารเลย
ย้อนกลับไปสมัยประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีก่อน คนไทยเนี่ยเริ่มรู้จักอาหารฝรั่ง แต่จริงๆแล้วนะครับ ส่วนมากอาหารฝรั่งที่รู้จักกันตอนนั้นน่ะไม่ใช่ทำโดยฝรั่งทำโดยคนจีน ถ้าจะเน้นไปอีกจะน่าจะเป็นจีนไหหลำก็ที่เขาจะรู้จักคำว่าร้านกุ๊กช็อปนั่นแหละ ถ้าเกิดพี่ไปถามคนเก่าแก่เนี่ยเขาก็จะรู้จักคำนี้
แต่เราคนสมัยใหม่ไม่รู้
ทีนี้รสชาติของหนึ่งโรงโรงแรมนี้นะครับคือโรงแรมรัตนโกสินทร์เนี่ยเขาเปิดมามีประวัติศาสตร์ค่อนข้างยาวนานน่าจะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วก็คิดว่าร้านนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการย้อนกลับไปดูว่าเฮ้ยสมัยที่เรียกว่าอาหารฝรั่งในบ้านเราเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไง
โอ้โหดูหน้าตาแล้วนะครับน่ารับประทานมากเลยนะแต่รู้สึก
ทีละอันมีอะไรบ้าง อันนี้อันนี้ผมสั่งซุป
อ่า
อ่าอันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงกินกับซุปเผ็ดนะครับ
อืม
สองอย่างนี้รสชาติของซุปก็จะเบาๆหน่อยแต่ว่าไม่เลี่ยนอันนี้สำคัญมากเพราะว่าผมกินหลายที่แล้วบางทีมันเลี่ยนแล้วมันไปต่อไม่ได้
อืม โอ้โห
แล้วก็อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์
พิถีพิถันกับการกินมาก
แฮมเบอร์เกอร์ ปกติมากคือเขาก็น่าจะทอดเองเนื้อก็น่าจะสับเองนะครับอันนี้ชอบ
อืม
ถือว่าตัววัตถุดิบดีนะครับ
ไธรรมดา
อาหารที่พี่สั่งผมไม่เคยกินเลยสักอันเลยนะอันนี้มีอะไรบ้างครับ
โอ้ดูแล้วดูหน้าตาแล้วไม่น่าเชื่อนะครับคนนี้นะครับสั่งอาหารฝรั่งนะแต่หน้าตาลูกครึ่งอย่างผมเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นสั่งอาหารไทยนะครับที่ไม่ใช่ครับเป็นคงจะเป็นอาหารที่ผมคุ้นเคยมากสุดครับเพราะปกติ
อืม ผมน่าจะสั่งอาหารอินเดียอะไรพวกนี้
อ่าใช่
ทรงแบบอินเดีย
ผมผมนี่ก็มีต้มยำเข้ามา
อ๋อต้มยำแต่ว่าเป็นปลาจะได้ไม่ข้นเกินไป
ครับ ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าข้าวอบทรงเครื่องซึ่งจริงๆแล้วเราก็อยากจะดูว่าเมนูแปลกๆของที่นี่มีอะไรมันก็คงจะเป็นส่วนผสมของหลายๆอย่างจับฉ่าย
กุนเชียง ทรงเครื่องนี้ต้องมีกุนเชียงแน่นอน
หลายๆอย่างเอามารวมกันมา
อ่า
mix รวมกันหรือเรียกว่าอะไรที่เหลือในตู้เย็นก็คงเอามาคลุกเคล้ารวมกัน
ก็ทรงเครื่อง
อ๋อโอเคทรงเครื่องเนี่ยโอเค
ทรงเครื่อง
ปกติแล้วเนี่ยเออมายากลมันก็มีหลายแนวเลยใช่ไหมแต่ของเต้เนี่ยทำไมถึงเข้ามาสู่ ความเป็น mentalist หรือมายาจิตเนี่ย
ถ้าเราจะแบ่งเป็น character อย่างเงี้ย เรารู้อยู่แล้วว่า character ของนักมายากลเนี่ยคือบทบาทของผู้มีเวทมนต์ใช่ไหมครับ ส่วน character ของ mentalist หรือว่ามายาจิตเนี่ยจะเป็นบทบาทของผู้มีพลังจิต
อืม
คำถามคือมันต่างกันยังไงจริงๆก็ต่างกันนะผู้มีพลังจิตทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง ผู้มีพลังจิตเสกแบงค์ไม่ได้
อืม
อ่ะเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมจะไปเสกแบงค์เนี่ยแปลว่าผมกำลังสวมบทบาทของ ผู้มีเวทมนต์หรือว่านักมายากลแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดผม จะสวมบทเป็นผู้มีพลังจิตเนี่ย อาศัยวิทยาศาสตร์จริงบ้างหลอกบ้างจิตวิทยาจริงบ้างหลอกบ้างเนี่ยมาทำให้คนดูเกิดภาพว่านี่แหละคือปรากฏการณ์ทางจิตอ่ะอันนั้นผมคิดว่าเป็นบทบาทที่เหมาะสมกว่าสำหรับ mentalism หรือว่ามายาจิตครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นความอ่อนแอในเชิงโครงสร้างของสังคมด้วยว่า เราขาดวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตที่ดีพอ เราเลยต้องพยายามหาเรื่องเหลือเชื่อหรือพลังอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าปัญหาเรา สังเกตได้เห็นจาก พุทธพาณิชย์ที่กำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่ในบ้านเราตอนนี้ นั่นคือสาเหตุที่ทำไมผมถึงทำงานนี้ผมต้องการให้คนรู้ว่าผมเป็นคนธรรมดา แต่ผมสามารถแสดง เรื่องที่มันเหมือนกับไสยศาสตร์ได้ เพราะงั้นคุณต้องดูผมแล้วคุณต้องกลับไปตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะ แล้วเรื่องไสยศาสตร์เนี่ย มันมันคือเรื่องเหนือธรรมชาติจริงหรือเปล่าทำไมวิทยาศาสตร์หรือมายากลหรือมายาจิตสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ อืมต้องนั่งสมาธิเหรอถึงจะแสดงว่าอ่านใจคนได้ อาจจะไม่ต้องก็ได้อาจจะแค่รู้วิธีการในการแสดงให้เห็นว่าเป็นอย่างนั้น
รู้สึกนะด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่างานของเต้เนี่ยทำไมมันทำให้คนรู้สึกเชื่อมากกว่านักมายากลคนอื่น
โอเค หนึ่งคือผมถูกปลูกฝังมาถูกวิธี คนที่เป็น mentor ของผมหรือผมอยากจะเรียกเขาเป็นอาจารย์แหละนะแต่ไม่รู้ว่าเขาถือว่าผมเป็นลูกศิษย์หรือเปล่า เขาพูด keyword สำคัญที่ถือว่าเปลี่ยนชีวิตผมได้เลยชีวิตชีวิตของนักมายากลแล้วกันนะ คือ มายากลที่ดีเนี่ยนะครับ ต้องไม่ใช่ว่าทำให้คนไม่รู้ว่าทำได้ยังไงแต่ทำให้คนรู้ รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ อ่าการทำให้คนไม่รู้ว่าทำได้ยังไงอ่ะไม่พอต้องทำให้เขารู้ด้วยครับรู้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ซึ่งผมเห็นนักมายากลหลายๆคนตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเขาพอใจแล้วก็เขาคิดว่างานของเขาเนี่ยแค่ ทำให้คนไม่รู้ว่าทำได้ยังไง
ๆอืม
ถ้าอย่างนั้นมันจะต่างอะไรกับ puzzle หรือโจทย์คณิตศาสตร์ล่ะ อ่ะอย่างพี่เล่นกลเออเสกไพ่นะครับ manipulation card ใช่ไหมครับ ตอนที่พี่เสกไพ่เนี่ยพี่หวังจะให้คนดูเขาเชื่อว่าอะไร
ก็ คงจะเชื่อว่าเราสามารถหยิบไพ่จากกลางอากาศได้มั้งใช่ไหม
ไม่คำตอบพี่คำตอบพี่คือถูกเสมอนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
พี่ต้องการให้คนดูเชื่อว่าหยิบไพ่จากอากาศงั้นผมถามพี่ตรงๆ พี่คิดว่าเขาเชื่อไหมเอาตรงๆเลยจากใจ
เอาตรงๆนะ
ครับ
ว่าเขาไม่เชื่อเขาอาจจะมีการคาดเดา อะไรต่างๆนานาซึ่งเขาอาจจะไม่เชื่อสักทีแต่เราเหมือนกับเราเราคิดว่าพอเราทำได้อะเราก็เลยรู้สึกว่าเราโชว์ทักษะโชว์ skill
ใช่ครับ
อ่าให้รู้สึกว่า
ซึ่งแน่นอนว่าการโชว์ทักษะเนี่ยค่อนข้างห่างไกลจากจุดประสงค์ที่ว่าจะทำให้เขาเชื่อ
อืม
การทำไพ่ให้หายจริงน่ะไม่ไม่ใช่ไม่มีคำว่าทักษะนะ
อืม
อำนาจคืออำนาจพลังคือพลังไม่มีคำว่า skill หรือทักษะครับ
อืม
ทักษะเป็นเรื่องที่ต้องฝึกแต่อำนาจมันเป็นเรื่องที่พระเจ้าประทานให้ดีดนิ้วแล้วไพ่ก็โผล่มานี่คือภาพแฟนตาซีที่คนต้องการจะเห็นนะ
ใช่ อืม
คนดูที่เขาได้รับสมัยนี้นะคนเรามันฉลาดขึ้นใช่ไหม
ใช่
มันคือการซ่อนไพ่ไม่ให้เขาเห็น ใช่ใช่ คือมันมันเป็นเรื่องจริงอ่ะคือเขาไม่รู้หรอกแต่เขาก็ชื่นชมนะแต่เขาชื่นชมในฐานะที่ว่าเออ คุณฝึกมาดีบ้าง สามารถซ่อนไพ่ไม่ให้ฉันเห็นได้คำถามคือมีไหมนักมายากลที่ตั้งใจจะตอบโจทย์เรื่องที่ว่าเสกไพ่จากอากาศได้จริงๆจริงๆแล้วมีนะ น่าจะชื่อเฮกเตอร์ หัวละล้นได้แชมป์พิซึม สาขาน่าจะเป็นการ manipulation นะครับผมไม่แน่ใจเขาเสกแบงค์ออกมาจากมือแล้วเขาไม่มี move อะไรแบบเนี้ย เขาแบบหน้า หลัง หน้าปึ้งมาเลย
Tecniche che usa sono incredibili.
อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ
Hai proprio la percezione di vedere
นักมายากลเก่งๆ หลายคนรู้แล้วรู้ว่าทำยัง ไงแต่ผมเนี่ยไม่รู้
qualcosa di magico, un atto magico che si compie davanti ai miei guardi.
แต่ผม เชื่อว่ามันเป็นภาพที่เขาพยายามจะ ทำจริงๆว่า
Mi fa quasi arrabbiare.
ทำได้ไหมทำให้คนเชื่อว่าเสกมาจริงๆเนี่ย อืมแล้วสิ่งที่เขาทำ พยายามเนี่ย ก็ออกดอกออกผลเป็นการที่เขาได้รู้จักทั่วโลกแล้วเขาก็ได้รางวัลฟิซึม เขาทำในสิ่งที่นักมายากลหลายคนพยายามจะหลีกหนีว่าเฮ้ย มันยากอ่ะมันจะเป็น
เขาเหมือนเขาเหมือนเขากำลังเล่นเล่นมายากลให้นักมายากลดูด้วยมั้ง
ถ้าถามผมนะผมมองว่าไม่จำเป็นหรอกครับเราใส่ใจแค่คนดูก็พอ
ด้วยหรือเปล่า อ๋อ
ถ้าคนดูเชื่อมันก็คือพอแล้ว
อืม
แต่คนดูเขาไม่ได้เชื่อง่ายๆไง
เอา
เราต้องทำไงถึงจะทำให้เขาเชื่อได้ล่ะ เราต้องไม่ใช่แค่
อืม
ซ่อนให้ไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่เราต้องสร้างให้เขา ยอมเชื่อได้ว่าเออมันมันไม่มีจริงๆมันเสกออกมาจริงๆมันไร้การเคลื่อนไหวจริงๆอืม
อืม
ใช่ เคล็ดลับของผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบใช้ในการออกแบบการแสดงคือผมจะพยายาม ไม่ใส่มูฟที่ คนดูเห็นว่าทำ
อืม
อืมไอ้ประเภทที่ว่าทำเราไม่รู้เนี่ยยังไม่ดีพอ
อืม
ต้องไม่รู้ว่าทำต่างหาก
เรียกว่าธรรมชาติไหมเหมือนกับว่ามันเป็นธรรมชาติที่สุด เอ๊ะ จะใช้คำพูดนี้ถูกไหม
ถ้าถามผมนะ อยากจะให้โฟกัสมากกว่านั้น ตอบคนดูได้ไหมล่ะว่าทำไมต้องทำสิ่งนี้ ถ้าตอบไม่ได้นะต่อให้การเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับแต่แนวคิดทาง logic อ่ะก็ไม่ธรรมชาตินะ
อืม เหมือนอาจจะไม่สมเหตุสมผล
อืม
คุณดูธรรมชาติแต่ปรากฏว่าอ่ะแล้วคุณทำทำไมเพื่ออะไร
ใช่ใช่ใช่คือ move คุณอะเนียนมากธรรมชาติมากนะเป็นการเคลื่อนไหวที่ไร้รอยต่อแต่ทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้ล่ะ
อ๋อ
นั่นแหละคือคือเหตุผลที่ที่คุณตอบคนดูไม่ได้
อืม
คนดูก็จะมีคำตอบเดียวให้คุณคุณทำเพราะคุณจำเป็นต้องทำ แล้วทำไมคุณจำเป็นต้องทำ ก็คุณต้องการให้กลมันสำเร็จอย่างภาษาของวงการ
อืม
mentalism เนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ritual
อืม
ritual คือพิธีกรรม เขาชอบบอกว่านักมายากลเนี่ยโดยเฉพาะนักมายากลไพ่เนี่ยชอบมีพิธีกรรมอะไรเยอะแยะที่ให้คนดูต้องทำ สิ่งที่ทำให้คนดูต้องทำโดยที่ไม่มีเหตุผลอ่ะคุณแจกไพ่ไปสี่กอง
อืม
อ่ะเอาไพ่แต่ละกองมาไว้ใบบนไอ้พวกนี้คือพิธีกรรม
ใช่
ทำไมเป็นพิธีกรรมเพราะว่ามันอธิบายไม่ได้อ่ะเหมือนกับที่เวลาเราจะเรียกผีอ่ะทำไมต้องจุดเทียนอธิบายไม่ได้
อ่า อืมใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่เอ่อบนเวทีเนี่ยผมชอบเล่นกลเวทีกลไพ่เนี่ย
ครับ
แต่กลายเป็นว่าผมดู close up เนี่ยหรือพวกมายากลระยะใกล้เนี่ยผมกลายเป็นว่าผมเกลียด
ครับ
<laughs> เพราะผมว่ามันมีอารัมภบทเยอะประเภทว่าให้หยิบไพ่ให้ตัดกองให้เซ็นให้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าผลที่มันปรากฏเนี่ยมันต้องรอเวลาแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเบื่อไป
หนึ่งมันเสียต้นทุนเวลา
อ่า
สองมันไม่สนุก
อืม
ใครสนุกบ้างกับการที่โดนนักมายากลบอกว่าต้องทำอย่างวันนี้อย่างนั้นแต่มายากลมันต้องบอกครับ
อืม
มันต้องมีสิ่งที่ให้คนดูทำเพราะเราจะทำให้เขาเชื่อในตอนหลังแล้วผมแก้ยังไง
อืม
ผมแก้ไม่ได้ perfect แต่ผมจะพยายาม มีแนวคิดที่ว่าที่ผมทำสิ่งนี้ เพราะจะทำให้ มันชัดเจนขึ้น มันยากขึ้น มันน่าสนใจขึ้นยกตัวอย่างการเซ็นไพ่ได้ใช่ไหมครับเซ็นไพ่จะมีสคริปต์อยู่แล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบเดียวในโลกเหรียญหายนะครับทำเหรียญหายในมือเนี่ย คำถามคือมันไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่เล่นกลถูกไหมครับคนดูไม่เห็นเหรียญแล้วแหละ ทำหายแล้วแหละแต่คำถามคือเขาเชื่อจริงเหรอเหรียญตกหรือเปล่าโยนไปหรือเปล่า เอากาวแปะไว้หลังมือหรือเปล่าอันนี้
อืม อืม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะคนดูคิดอย่างนี้ได้เขามีสิทธิ์ที่จะคิด
แล้วจะทำให้เขาเชื่อได้ยังไงอะว่า
ใช่
ว่าเหรียญมันหาย
อ่ะถ้าถามผมนะผมยังทำไม่ได้เอาตอบตรงๆเลยก็อันนี้แหละก็ทำไม่ได้ครับผมก็เลยไม่เคยเล่นกลเหรียญหายเลยแต่ว่า
อ่ะ
มันมีบางอย่างที่ผมจำเป็นจะต้องเล่นการย้ายเหรียญจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
อ๋ออาจเป็นเพราะว่าการทำให้เหรียญหายเนี่ยมันไม่มีหลักฐานมายืนยันแต่การทำให้ย้ายที่เนี่ย มันมีการสร้างหลักฐานเพื่อยืนยันว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญเดียวกัน
ใช่มันไม่ได้ไปไหนมันไม่ได้ถูกโยนมันไม่ได้ถูกแปะหลังมือมันไม่ได้ถูกแอบกินเข้าไป
มันเลย อ่า อ๋อมันเลยทำการย้ายที่มันถูกทำให้เชื่อมากกว่าการทำให้หายไป
เชื่อใน หรือพูดง่ายตามภาษานักมายากลนะเราทำให้เขาเชื่อได้ง่ายกว่า ประเทศเราเนี่ยผมกล้าพูดว่าเป็นประเทศที่พิเศษมากๆเกี่ยวกับพฤติกรรมแล้วก็ความคิดของ audience หนึ่งบ้านเราเนี่ย top top เลยนะเรื่องไสยศาสตร์ ต้องยอมรับว่ามันเป็นเป็นเวรเป็นกรรมจริงๆที่มายากลน่ะทำงานยากถูก appreciate ยากในบ้านเราเพราะอะไร หลายๆคนไม่รู้จักหรอกว่า ไสยศาสตร์คืออะไร แต่ดันเชื่อว่ามีจริง เพราะงั้นน่ะราวกับว่าการอ่านใจคนการทำไสยศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ
อืม
หาดูได้ไม่ยากในบ้านเรามันเลยด้อยค่าของมายากลลงไปประมาณว่าเฮ้ยก็เจ๋งนะ ทำของลอยแต่ว่าคล้ายๆกับว่าเหมือนเคยได้ยินว่าพระวัดโน้นก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่า
อันนี้มาถึงคำถามสำคัญแล้ว ไอ้มายาจิตเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกับพวกศาสตร์ของพวกมิจฉาชีพอ่ะ
ผมตอบแบบตรงๆเลยแล้วกันนะว่า ผมค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าผมอยากจะเป็นมิจฉาชีพเนี่ย น่าจะไปได้ไกลพอสมควร คือหนึ่งศาสตร์เนี่ยมันอันตรายอยู่แล้วแหละครับใช่ไหมเพราะว่ามันว่าด้วยเรื่องของการทำให้คนเชื่อในสิ่งที่ มันไม่มีจริงด้วยซ้ำไป
แล้วอาจจะหลงผิดได้
อาจจะลงผิดได้แล้วสองคือเราทำงานกับ เรารู้ว่าคนอยากเชื่ออะไร
อืม จุดอ่อนเลยใช่ไหมเอาทำให้คนรู้
การหลอก การหลอกคนที่ดีที่สุดไอ้นี่พูดได้ปะเนี่ย
อืมพูดเลย
การหลอกคนที่ดีที่สุดนะครับคือการหลอกสิ่งที่เขาอยากจะเชื่อ
เยอะแยะเลย
การหลอกที่ง่ายที่สุดเรื่องในโลกคือการหลอกให้คนคิดว่าเขาจะรวย
อืม
คำถามคือ เราจะเอาอะไรจากเขามากกว่าเช่นเออผมเป็นฝรั่งผมต้องการจะหลอกผู้หญิงไทยว่า เนี่ย ผมรักคุณอยากแต่งงานกับคุณ
อืม
อันนี้ต้องยอมรับจริงนะมี mindset ไม่น้อยที่หลายๆคนมองว่า
ใช่เขาเชื่อว่าฝรั่งอะต้องรวยทุกคน
การการแต่งงานกับ อ่าใช่ใช่
แล้วเขาพึ่งได้
มันทำ มันทำให้เขาเนี่ยยอมที่จะ ลด security ตัวเอง
อืม
ลดความเป็นผลตัวเองลงเพราะว่าเขามีผลประโยชน์ที่ได้ชื่อว่าได้แฟนรวยแล้วก็จะสบายไปทั้งชาติ
อืม
อ่ามิจฉาชีพหลายๆคนรู้วิธีนี้
อืม
ก็จะหลอกเอาโน่นเอานี่อาจจะแบบเดี๋ยวผมอยากมาหาคุณนะแต่ว่าตอนนี้เอ่อเงินในมรดกผมเนี่ย คุณพ่อเพิ่งเสียไปแล้วก็อยู่ในการเบิกของบัญชีอยู่เดี๋ยวผมจะมาหาคุณเพื่อพาคุณไปเที่ยวแล้วหลังจากนั้นถ้าผมชอบคุณนะเราอาจจะแบบแต่งงานกันแล้วก็จะพาไปพ่อแม่รู้จักอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนนี้โอ้โหผมติดเรื่องการจัดการมรดกของคุณพ่อมากเลย
อืม
เงินมันต้องห้ามออกเพราะผมโดนสรรพากรกำลังเพ่งเล็งอยู่พูดมั่วๆไปก่อน
อืม อ่า
อ่ะถ้างั้นคุณโอนค่าเครื่องบินมาให้ผมได้ไหม
อืมอืม
อ่ะแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยผมจะรูดแล้วก็เลี้ยงทุกอย่างคุณเอง
พวกนี้เขาก็ใช้
โอนไหมโอน
อ๋อ
ค่าเครื่องบินมันก็ก็ใช้ได้อยู่นะก็หลักหมื่นโอนไป
อืม
อืม
แล้วเรามีวิธียังไงป่ะที่จะหลีกเลี่ยงกับ พวกเนี้ย พวกมิจฉาชีพพวกเนี้ย
อ่ะหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นวิธีที่ดูจำกัดตัวเองนิดนึงแต่ผมมองว่าเป็นกรอบป้องกันที่ดี เราไม่ควรจะได้เงินมากกว่าที่เราสมควรจะได้เช่นสมมติพี่จ้างผมทำงาน
อ๋อ
นะครับผมทำงานได้ เกรดเกรดเกรด C จากเกรด A ผมอาจจะไม่สะดวกใจที่รับค่าจ้างเต็มก็ได้ พ่อผมสอนมาตั้งแต่เด็กว่าเราไม่ควรได้เงินในส่วนที่เราไม่ควรได้
แล้วมันจะเป็นเกราะป้องกันตัวเองไปโดยอัตโนมัตินะเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่
ใช่
เราได้เนี่ยเราเขาเรียกว่าคิดไปเองหรือฝันไปเองนะหรือเป็นสิ่งที่เขามาหลอกเรา
ใช่ และโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนเนี่ย ผมก็จะมักจะมีคำถามง่ายๆว่าโอเคมันดีใช่ไหมถ้ามันดีเนี่ยทำไมคุณไม่กู้เงินมาลงทุนเพิ่มล่ะ
ใช่โอ้
ทำไมคุณต้องระดมทุนด้วยหนึ่งถ้ามันดีและไม่เสี่ยงคุณกู้เลยครับ
หรือทำเก็บไว้ เออ
กำไรแน่นอน
เออทำไมต้องมาแนะนำเราใช่ไหม
ใช่คือโอเคจะบอกว่าใจดีก็ได้แต่ก่อนหน้าที่คุณจะใจดีผมอะ คุณกู้เต็มวงเงินสภาพการเงินคุณหรือยัง แล้วค่อยมา บอกผมใช่ไหม เราญาติคุณรู้เรื่องนี้ครบหรือยังล่ะ
อืมอืม
อืมใช่ไหมทำไมนี่คุณมาบอกฟรีๆทั้งที่ผมรวยขึ้นแต่คุณไม่ได้รวยขึ้นเนี่ยนะ
เออ
มันก็จะมีความไม่ make sense กันอยู่
เออใช่
เรื่องที่ผมพูดเนี่ยคิดกันได้ทุกคนแหละแต่ว่าบางทีอ่ะคนเรามัน
เออ
เงินอยู่ตรงหน้าแล้วรู้สึกว่าเป็นโอกาส
อืม
อืมแล้วเราก็อยากจะเสี่ยงมัน ใช่ อีกทางแก้หนึ่งคือ หาเงินให้เยอะๆครับ เพราะเพราะถ้าเกิดเรามีเงินมาก
มีเยอะปุ๊บเราก็จะไม่โดนพวกนี้ใช่จิตใจเราไม่เราจะไม่รู้สึกเลยไปโหยหา
อืม อืมอาจจะไปเสียอย่างอื่นนักร้องนักร้องอย่างนี้ซะมากกว่า
เรา
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออใช่อ๋อจะไปโดนหลอก
ไอ้นั่นคือเต็มนั่นคือเต็มใจไม่ใช่มิจฉาชีพเต็มเต็มใจให้หลอก
อัน อ๋ออันนั้นไม่ได้โดนหลอกนะเต็มใจให้หลอก
เต็มใจให้หลอก
อืม
อ่าโอเคผมจะมา test เรื่องการตัดสินใจคนก่อนนะครับก่อนที่ผมจะเข้าไปลึกถึงความคิดของพี่เก่งหรือว่าประสบการณ์ในชีวิตของพี่เก่งบางอย่างนะครับ ผมจะมีนามบัตรผมอยู่สามอันนะครับ
เออ
สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะให้พี่เก่งเลือกไปหนึ่งใบนะครับแล้วเอาใบนั้นเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าไว้
อืม
ชัดเจนนะ
โอเค
อยากได้ใบไหนครับ
ไม่นี้
เดี๋ยวนะชัวร์ไหมไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้
อ่าไม่เอา
อ่ะถ้างั้นเก็บอ่ะหยิบอ่ะเก็บใส่กระเป๋าเกงเก็บใส่กระเป๋าเกงกระเป๋าเสื้อหรืออะไรก็ได้ครับแล้วแต่เลยครับ
กระเป๋ากางเกง อืม
เก็บอ่ะกระเป๋ากระเป๋าเกงใช่ไหมครับโอเคอ่ะไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้โอเค
อ่า โอเค อ่าอ่า
อ่ะต่อไปผมต้องการใช้สองมือเนี่ย
อ่ะ
ผมอยากให้พี่หยิบสองใบนี้ไปนะครับ แล้วก็ทำการสลับไปเรื่อยๆ สลับไปเรื่อยซ้ายขวาจนกระทั่งพี่พอใจแล้วพี่ก็ทำแบบนี้
ดูแล้วก็ เหมือนจะไม่ต่างกันเลยเนาะไอ้สองใบนี้อ่ะโอเค
อ่าใช่ครับ ไม่พอใจแล้วก็แยกออกมาครับ
เอาละ
อ่ะ โอเคไหมครับอันนี้สบายใจแล้วนะ
อ่ะครับ อ่า
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไหมหรือว่าแล้วแต่
อ่าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อ่ะ ผมมีคำถามครับอันไหนคือมือขวาพี่ครับ
ไม่นี้
พี่ลองพลิกดูครับว่าเป็นเขียนว่าอะไร
มีแบบมายากลฮะ
แล้วลองมือซ้ายสิครับ
โอ้โห ว้า
แล้วจำได้ไหมครับตอนแรกที่พี่เลือกอะ
เออ
ลองหยิบออกมาตอนนี้พี่เก็บไว้ที่ไหนนะครับ
ที่ กระเป๋าด้านหลัง
หยิบมาเลยครับ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ โอ้โห
คือคือตอนนี้ผมกำลังจะจะบอกพี่ว่าผมสามารถ
ได้ยังไง
manipulate การตัดสินใจของของของพี่ได้ว่าซ้ายอันไหนกระเป๋าอันไหนขวาอันไหนนี่มันชัดเจนชัดชัดขวาคือขวาซ้ายคือซ้ายกระเป๋าคือกระเป๋า
ใช่ ทั้งที่จะบอกให้พี่เปลี่ยนใจเอ๊ะทำไมเราไม่เปลี่ยนใจ
อืม จริงๆแล้วไอ้อันนี้ก็บอกได้ครับปกติถ้าพี่เปลี่ยนนี่ผมพลาดแล้วนะแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่ายิ่งเป็นนักมายากลเล่นเนี่ยบอกให้เปลี่ยนใจเขาจะยิ่งไม่เปลี่ยนใจ
อ่า อืมแสดงว่าเมื่อสักครู่ถ้าเปลี่ยนใจเนี่ยคำตอบมันจะผิดเหรอ
ครับ ผิดผิดครับผิดคือคือสิ่งที่ผมแสดงเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าจะต้องถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมแค่มั่นใจว่าเอ้ยกับคนนี้ผมสามารถทำแบบนี้ได้กับคนนี้ผมสามารถทำแบบนี้ได้
เอ้า อืม โอ้โหตายละอย่างนี้เราคิดอะไรเขารู้หมดเลยนะเนี่ย
อ่ะพูดถึงเรื่องความคิดใช่ไหมอันนี้ผมจะลองดูถ้า ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะขอคิดก่อนนะครับ
เออ
เออโอเคผมจะลองดู password มือถือพี่
อืม
พี่มีพี่มี password มือถือไหม
มี
ตั้งตั้ง password ไว้ใช่ไหมครับหรือว่าโอเคกี่หลักครับ
อ่าใช่ หก
หกหลักใช่ไหมครับ ขอคิดก่อนนะ ปกติแล้วในมือถือพี่มีอะไรสำคัญหรือเปล่า
ก็ นอกจากรูปที่เอ้ยไม่ใช่เออก็ไม่มีอะไรนะปกติก็
ไม่ค่อยมีใช่ไหมไม่ค่อยทำธุรกรรม
เออ
ผมว่าตะกี้เราพูดเรื่องมิจฉาชีพผมยังไม่อันตรายพอเอาเป็น password เอ ที เอ็ม ดีกว่า พี่ทำมือแบบนี้นะครับ อืมโอเคนะครับ อ่าตอนนี้ ผมพูดอะไรให้พี่ฟังเฉยๆนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้พี่พยายามอย่านึกถึง password เอ ที เอ็ม ครับพี่พยายามอย่านึกถึง
โอเคนึกเลขอื่นใช่ไหม
ใช่ครับนึกถึงเลขอื่นอย่านึกถึง password เอ ที เอ็ม เด็ดขาดอย่านึกถึงเลข password เอ ที เอ็ม มีกี่หลักนะครับผมสัมผัสได้ว่าน่าจะประมาณหกหลักนะครับหกหลักแรกนะครับเออผมได้ตัวเลขนี้มาครับเจ็ด
อ่าฮะ
แปดสองนะครับมีเจ็ดแปดสองหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าสามเลขหลังหรือสามเลขท้ายแต่ว่ามีเจ็ดแปดสองถูกไหมครับ
อืม
มีใช่ไหมครับ เจ็ดแปดสองโอเคพี่ไม่ต้องนึกถึง password พี่นะครับพี่ไม่ต้องนึกถึง password พี่นะครับห้ามนึกเด็ดขาดนะครับห้ามนึกถึงเลข โอเคอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ห้าหกเก้าหรือเก้าหกห้านี่แหละ
เช็ด
ถูกป่ะ อ่ะแต่ไม่ต้องบอก
ใช่เลย
อ่ะไม่ไม่ต้องบอกแล้วว่าอันไหนแต่ว่าสามอันนี้แน่นอนใช่ไหมครับ
เออตายห่าแล้ว กูทำนี่ไปไม่ได้เลยนะเนี่ย
การที่ผมห้ามพี่นึกอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าพี่ให้ความสำคัญกับเลขนั้นมากขึ้น ก็ต้องระวังมิจฉาชีพให้ดีๆ
ฉะนั้นใครเป็นแฟนเขาเนี่ยระวังนะครับเงินหายหมดนะฮะทั้งบัญชี
เงินผมมาหาอยู่ที่แฟนหมดแล้วครับตอนนี้
เอาเหรออ๋อกลับกันอันนี้เก่งกว่า
โดย โดยสมัครใจโดยสมัครใจไม่ได้หรอกครับโดนบังคับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อบังคับ
<laughs> โดนบังคับ
เขาโดนบังคับใช่ไหม
คือทุกคนรู้ดีเราเราเหมือนถูก ถูกผลิตมาให้แข็งแกร่งกว่าแต่ว่าเราก็ต้องยอมเขาอยู่ดีไม่รู้ว่ามันถูกปลูกฝังโดยอะไรเหมือนกัน
อืม อืม
แปลกดีครับเรื่องความสัมพันธ์
อ่า
ครับ
โอเค
เมื่อพูดถึงความเชื่อ เคยมีคนกล่าวไว้ว่า เมื่อยามเด็กเนี่ยเราเชื่อพ่อแม่ แต่ตอนแก่เนี่ยเราเชื่อเรื่องดวง นั่นคงเป็นเพราะ ปริมาณความไม่สมหวัง แปรผันตามจำนวนอายุที่มากขึ้น จึงทำให้เราต้องพยายามหาที่พึ่งทางใจ โดยขาดการใช้ซึ่งสติ หรือศักยภาพตัวเองอย่างเต็มที่ เมื่อมิจฉาชีพซึ่งรู้จุดอ่อนตรงช่องว่างนี้ จึงทำทีราวให้เราหลงผิดคิดไปว่า นั่นคือโชคชะตาที่นำพาเราไป โดยหารู้ไม่ว่ามันเป็นการวางหมากเอาไว้ล่วงหน้า ของเราบรรดามิจฉาชีพ ก็เป็นได้
เมื่อกี้ว่าผมเหรอเมื่อกี้ว่าผม
เอออยู่นิ่งดีนะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะพี่
ไม่ใช่ไม่ผมไม่ตบไม่ตบไม่ตบอย่างงี้ไม่เอา
ไปดูวิธีการเสกทองเข้ากะโหลกของพี่เบิ้มหน่อย ทองหายทั้งปึกอ่ะเก่งกว่าลุงอีกลุง
ยืนยันนะครับนี่คือนักเล่นกลนี่คือกรรมวิธีในการเล่นกล
เขาบอกว่าปลัดขิกอันนี้ที่มีการปลุกเสกกันนี้เนี่ยนะฮะเราไปเจอกับทางด้านของเบิ้มลูกโป่งมีปลัดขิกเยอะจังเลยเนี่ยจะมีทุกอย่างเลยนะพี่เบิ้มเนี่ย
ไปขอความเห็นจากคุณเบิ้มลูกโป่งนะ
หยดแล้วนะฮะ
หลักมายากลทำได้
แต่เด็กๆห้ามเลียนแบบนะ เทน้ำตาเทียนใส่แขนนักข่าวแล้วก็
คนบางคนเข้าใจว่าผมไปก้าวล่วงหรือจาบจ้วงความเชื่อ
สามารถเสกแร่กายสิทธิ์ได้นี่ฮะออกมาจากตาตรงนี้เลยคุณผู้ชม
คุยกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราดูอย่างนี้
นี่ฮะส่วนพี่เบิ้มลูกโป่งเป็นนักมายากลชื่อดัง
ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้เลยไหม
ระหว่างที่เรากำลังคุยกับทางคุณเบิ้ม
ในลักษณะที่เราคุยคุยกันอย่างเงี้ย
จู่ๆเจ้าตัวคายตะปูออกจากปาก
มีบางอย่างติดคอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปรากฏควันขึ้นเหรอป้ายโอ้ยพี่เบิ้มควันเยอะซะด้วย นี่เบิ้มสายควันเลยนะฮะ ดูนะเอาละเฮ้ย มีการคายก็คือตัวต่อออกมาจากปากแล้วก็ยังเป็นๆอยู่ด้วยนี่ขนาดนั่งคุยกับเรานะฮะไม่เห็นว่าหยิบผึ้งเข้าปากแล้วเอ็กเคี้ยวไปมะขามอยู่ๆผึ้งออกมาเลยฮะทำยังไงมันจะเข้าทางพวกโจรฮะ
แล้วก็บอกว่ามีการดึงตะปูออกมาจากเท้าน้องค่ะ
โอ้ย นี่มันดึงออกมาจากเนื้อเลยเหรอ
ใช่เลย
นี่นี่นี่อ๋อเฮ้ย
เห็นไหมเพื่อนดึงขึ้นมา
เพื่อนดึงขึ้นมานี่ มาแล้วนะฮะเฮ้ยเฮ้ยระหว่างที่พี่เบิ้มกำลังเป่าคาถาให้นักข่าวดู
อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวข้ามมือได้ด้วยค่ะข้ามมือ
เฮ้ย พี่เบิ้ม พี่เป็นใครอ่ะ พี่ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเกินไปแล้วนะพี่
นี่นี่เดี๋ยวข้ามมือได้ด้วยค่ะข้ามมือ
เฮ้ย